สวัสดีค่ะ สวัสดีสุขุสุคนเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้มาอัปเดตบ้านอีกแล้วเนาะค่ะเนาะ ต่อจากวิดีโอที่แล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะ วิดีโอที่แล้วก็เป็นเทพื้นเนาะค่ะ แต่ว่ามื้อนี้ก็เป็นมื้อใหม่เนาะค่ะเนาะ เพิ่นเอาอันนั้นหม้องเทพื้นเพิ่นเอาอันนั้นแกะแบบออกเนาะค่ะพี่น้องเนาะ แกะแบบข้างๆนี่ออกเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ บัดทีนี้เพิ่นก็สิมาใส่อันนั้นเนาะค่ะมื้อนี้เนาะ ใส่แบบเทเสาสำหรับสิเทเสาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ แบบก็สิเป็นนี่แหละค่ะ สามเหลี่ยมจั่งซี้เนาะเนี่ย ใส่สองอันก็สิได้เสา คล้ายๆว่าเสาสี่เหลี่ยมพอดีเนาะค่ะเนาะใส่สองอันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอาสองอันมาประกบกันเนาะค่ะ แล้วเขาก็จะใส่น็อตใส่หยังเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็เป็นมื้อแรกของการใส่แบบเนาะค่ะพี่น้อง เนี่ย แต่เพิ่นก็บ่ทันได้จัด ว่าให้มันตรงมันหยังเนาะ เพิ่นก็ใส่ไว้พอมันอันนั้นได้ซื่อๆเนาะค่ะ เพราะว่าเพิ่นจะมาจัดมาหยัง มาขึงมาหยังให้มันตรงเส้นตรงหยังอีกเทื่อเนาะค่ะ ได้มุมได้ฉากเนาะค่ะเนาะ ไอ้เสาตรงนี้จะเป็น ความสูงอยู่ที่3เมตร50เนาะค่ะเนาะ จากตรงที่ พื้นที่วางอยู่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ความสูง3เมตร50เนาะค่ะ หมายถึงว่าสูงขึ้นไปจนว่าสุดเสาเลยเนาะค่ะพี่น้อง3เมตร50เนาะค่ะเนาะ เนี่ย เพิ่นก็มาใส่แบบช่วยกันเนาะ ก็คือเก่าล่ะค่ะ มื้อนี้ ก็มี3-4คนเองเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงเกี่ยวข้าวเพิ่นก็ยุ่งยากเนาะค่ะเนาะ เนี่ยเพิ่นก็ใส่แบบกัน3คน4คนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ บัดทีนี้ใส่แล้วเพิ่นก็เห็นบ่ค่ะพี่น้องเพิ่นสิเริ่มหาไม้มายึดให้มันได้ฉากได้มุมเนาะค่ะพี่น้องเนาะ แล้วก็ในแบบมันก็จะมีพวกตัวน็อตตัวหยังที่ว่าใส่ในรูอิหยังแบบนี้นำเนาะค่ะพี่น้องเนาะ คือให้มันได้ฉากได้มุมอิหยังแบบนี้เนาะ อันก็ นี่ล่ะก็เบิ่งไปนำกันเนาะค่ะพี่น้อง เขาก็จะหาไม้หาหยังมาดึงฉากดึงหยังให้มันได้มุมเนาะ ตามที่เห็นนี่แหละเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็คือบ่ทันแล้วเนาะค่ะใส่แบบ มื้อนี้เป็นมื้อที่สองแล้วเนาะค่ะพี่น้องที่เพิ่นใส่แบบเนาะค่ะเนาะ เพราะว่า ไอ้เสาตั้ง21ต้นเนาะค่ะบัดทีนี้แบบมันก็หนักหนักเดะค่ะพี่น้องมันบ่ได้เบาเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็ค่อยๆใส่ไปเรื่อยๆเนาะค่ะ คือเพิ่นใส่แบบทั้งหมด2มื้อครึ่งเนาะค่ะจั่งค่อยเพิ่นแล้วเนาะ เนี่ย2มื้อครึ่ง อันเนี่ยอันก็ พามาเบิ่งเนาะนี่อันตื่นเช้าขึ้นมาอันก็มาเบิ่งอีกมื้อนี้เป็นมื้อที่สองเนาะค่ะ ค่ะมื้อนี้ก็เป็น อีกมื้อหนึ่งถัดมาเนาะค่ะเนาะ จะเป็นตอนเช้าของอีกมื้อหนึ่งเนาะค่ะ เพิ่นก็ใส่แบบอีกครึ่งมื้อเนาะค่ะแต่มื้อวานนี้ก็เป็นมื้อที่สองเนาะมื้อนี้เป็นอีกครึ่งมื้อเนาะค่ะพี่น้องเนาะ แต่ว่าก็เนี่ย คือครึ่งมื้อของมื้อนี้เพิ่นสิใส่แบบแล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเพิ่น พยายามที่สิให้แล้วในช่วงเช้าเนาะ เพราะว่าตอนบ่ายเพิ่นสิได้เทเสาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เนี่ยแต่ว่ามื้อนี้เพิ่นสิหาคนมาช่วยหลายคนเนาะค่ะเพราะว่าเพิ่นอยากเทเสาให้มันแล้วมื้อนี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะก็สิหาคนเพิ่นก็สิหาคนมาดึงแบบมาจะ เฮ็ดให้แบบมันได้ฉากได้มุมเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็สิมาเฮ็ดงานหลายคนเนาะค่ะเพิ่นหาคนมาช่วยหลายเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เนี่ย ก็จะประมาณนี้เนาะค่ะเวลานี่คือสามต้นฝั่งนี้คือเพิ่นดึงได้แล้วเนาะค่ะดึงฉาก ได้ฉากเข้ามุมเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะ เนี่ยเพิ่นก็จะเอาไม้น้อยๆมาตีมายึดให้มันอยู่เนาะค่ะเพื่อที่ให้มันตั้งฉากแบบนี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ นี่เดี๋ยวเราสิไปชมไปนำกันค่ะเพราะว่า เอานี่เห็นบ่เพิ่นแล้วแล้วอันนี้เป็นการ เพิ่นมาเทเสาเนาะค่ะพี่น้องเนาะเพิ่นแล้วในการ ดึงฉากดึงหยังเสาเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะพอดีเพิ่นก็ช่วงบ่ายเพิ่นก็มาเทเสาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เนี่ย เทเสาก็ เพิ่นตีไว้ว่า ซีเมนต์นี่3คิวเนาะค่ะสำหรับ เสา21ต้นเนาะค่ะพี่น้องเนาะเพิ่นก็สั่งซีเมนต์มา3คิวเนาะ นี่ล่ะค่ะเพราะว่าเสามันสูงต้องต่อนั่งร้านขึ้นไป2ชั้นเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็เทช่วยกันจั่งซั้นเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ถึงเราสิมีรถซีเมนต์มาส่งแต่ว่า เสามันสูงเราก็ต้องต่อนั่งร้านอิหยังก็ต่อขึ้นไปเนาะค่ะพี่น้องแล้วเขาก็เทช่วยกันเนาะ มื้อนี้เพิ่นก็หาคนมาเฮ็ดงานช่วยหลายเนาะเพราะว่าเพิ่นอยากเทเสาให้มันแล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะ มื้อนี้มาเฮ็ด8-9คนเนาะค่ะพี่น้อง นี่ล่ะค่ะ ชมไปนำกันค่ะ ความสูงของเสานี่ก็3เมตร50 3เมตรครึ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะ จากหม่องนี่แหละหม่องพื้นที่เพิ่นวางแบบเนาะค่ะ สูงขึ้นไป3เมตรครึ่งเนาะค่ะ นี่แหละ เพิ่นก็เทประมาณ นี่แหละ ประมาณเกือบ2ชั่วโมงเนาะค่ะพี่น้อง อันก็มาอยู่เบิ่งจะว่าเกือบสิแล้วเนาะ ตอนช่วงเพิ่นเทเสาเนาะค่ะพี่น้อง <laughs> แต่ว่าอันก็บ่ค่อยได้ถ่ายวิดีโอหลายเนาะค่ะเนาะ ค่ะ จั่งใดอันก็ต้องขอบคุณหลายๆสำหรับผู้ที่ติดตามรับชมสู่ผู้สู่คนเนาะค่ะเนาะ จั่งใดก็พ้อกันวิดีโอหน้าเนาะค่ะว่าหลังจากเทเสาแล้วเพิ่นก็สิเฮ็ดหยังต่อเนาะค่ะเนาะ พ้อกันวิดีโอหน้าค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชม คันเฮ็ดหยังผิดพลาดไปก็ต้องขอโทษขออภัยไปเนาะค่ะเนาะ อันสิเว้าถูกๆผิดๆแหน่ก็ต้องขอโทษขออภัยค่ะ พ้อกันวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบาย รักษาสุขภาพเด้อค่ะเด้อ